Introduction สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bike Buzz Hub วันนี้เราจะพาทุกคนไปติดตามข่าวใหญ่ที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเมื่อประเทศนอร์เวย์ตัดสินใจมอบเครื่องบินขับไล่ F-16 จำนวน 14 ลำให้กับประเทศไทยพร้อมกับเครื่องบินควบคุมและเตือนภัยล่วงหน้าSAAB-340 ที่จะเสริมเขี้ยวเล็บกองทัพอากาศไทยให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นข่าวนี้ทำให้หลายประเทศจับตามองเพราะนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของกำลังทางอากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภูมิหลังของดีล การที่นอร์เวย์เลือกส่งมอบ F-16 ให้ไทยถือเป็นเรื่องน่าสนใจอย่างมาก เพราะเดิมที F-16 เป็นเครื่องบินที่สหรัฐอเมริกาออกแบบและผลิตแต่หลายประเทศในยุโรปรวมถึงนอร์เวย์ได้นำมาใช้งานอย่างยาวนานปัจจุบันนอร์เวย์กำลังทยอยปลดประจำการ F-16 และเปลี่ยนไปใช้ F-35 แทนทำให้เกิดโอกาสที่ไทยจะได้รับเครื่องบินรุ่นดังกล่าวในสภาพพร้อมใช้งาน จุดเด่นของ F-16 A16 Fighting Falcon เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับการยกย่องว่ามีความคล่องตัวสูงระบบอาวุธครบครันและมีประวัติการรบยาวนานสามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งการโจมตีทางอากาศการสกัดกั้นและการสนับสนุนทางภาคพื้นดินการที่ไทยจะได้ A16 เพิ่มอีก 14 ลำหมายถึงศักยภาพในการป้องกันน่านฟ้าของเราจะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดSAAB-340 เสริมเขี้ยวเล็บ ไม่เพียงเท่านั้นไทยยังได้รับSAAB-340 ซึ่งเป็นเครื่องบินควบคุมและเตือนภัยล่วงหน้าเรือ WC ที่มีเรดาร์ทรงพลังสามารถตรวจจับเครื่องบินและเรือรบได้ในระยะไกลการมีSAAB-340 จะทำให้ไทยมองเห็นภาพรวมของสนามรบทางอากาศได้ชัดเจนขึ้นและยังช่วยให้การประสานงานกับ F-16 มีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกด้วย ผลกระทบต่อภูมิภาค เมื่อไทยมีเครื่องบินขับไล่เพิ่มขึ้นถึง 14 ลำ พร้อมกับระบบเตือนภัยทางอากาศภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ย่อมต้องสั่นสะเทือนประเทศเพื่อนบ้านต่างก็จับตามอง เพราะนี่คือการเพิ่มขีดความสามารถทางการทหารที่อาจเปลี่ยนดุลอำนาจในภูมิภาคการเคลื่อนไหวครั้งนี้ยังทำให้กองทัพอากาศไทยกลายเป็นหนึ่งในกองกำลังที่มีศักยภาพสูงสุดในภูมิภาค มุมมองของนานาชาติ นักวิเคราะห์ทางทหารมองว่าการมอบ F-16 ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการซื้อขายอาวุธธรรมดาแต่ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับชาติตะวันตกโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่สถานการณ์โลกเต็มไปด้วยการแข่งขันทางทหารการที่ไทยได้รับการสนับสนุนจากยุโรปจึงถือเป็นสัญญาณบวกที่โลกต้องหันมาสนใจ บทสรุป การมอบ F-16 จำนวน 14 ลำ และSAAB-340 ให้ไทยคือก้าวสำคัญที่ทำให้กองทัพอากาศไทยมีความแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมนี่คือเหตุการณ์ที่สร้างความช็อกทั้งโลกอย่างแท้จริงเพราะมันไม่เพียงเปลี่ยนโฉมหน้าของกองทัพไทยแต่ยังอาจเปลี่ยนเกมในภูมิภาคอีกด้วย แล้วคุณล่ะคิดว่าการที่ไทยได้รับ F-16 และSAAB-340 จะส่งผลต่ออนาคตทางทหารของภูมิภาคอย่างไรคอมเมนต์ความเห็นของคุณไว้ด้านล่างได้เลยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Bike Buzz Hub เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากเรา